มาแล้วครับ เพื่อนๆ FC นะครับ ตอนนี้ขบวนด่วนที่ 84 นะครับ พ้นโค้งบ้านโป่งมาแล้วนะครับ สำหรับขบวนด่วนที่ 84 นะครับ วันนี้เข้าก่อนเวลานะครับ ถึงสถานีบ้านโป่งนี่ ต้องจอดรอเวลาออกนะครับ 7:40 น.วันนี้ทำขบวนโดยหัวรถจักร QSY นะครับ number อะไรล็อตไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ นี่นะครับ QSY 5205 ครับ นี่นะครับ แรงเลยทีเดียวนะครับ QSY 5205 นะครับ ทำขบวนด่วน ที่ 84 นะครับตรัง กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ต้นทางตรังปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ กำลังจะผ่านชุมชนบ้านเมงนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ